สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ แน่นอนวันนี้ก็ยังมีควันหลงครับ หลังเกมที่ทางเชลซีครับ สามารถบุกไปชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ได้ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ หรือว่าถ้ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจนะฮะ ติดตามได้ทั้งหมดจากคลิปนี้ครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา เรดเลมอนโซดา แล้วก็ล่าสุดบ๊วยเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง ซูซูกิครับ จัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง สาม ต่อกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ครับ ออกรถยนต์ Suzuki วันนี้นะครับ ก็ดีลพิเศษลดสูงสุดถึง สาม ต่อ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ก็มีรายงานจากเดวิดออนสตีนครับ เป็นสื่อดังจาก The Athletic ครับ เชื่อว่าเชลซีต้องการทบทวนการบริหารทีมของโปเชตติโน่เมื่อสิ้นสุดฤดูกาลครับ เพื่อดูว่าเขานำทีมไปสู่ทิศทางที่เหมาะสมหรือไม่ การเปลี่ยนผู้จัดการระหว่างฤดูกาลไม่ได้อยู่ในแผนการของทีมนะครับ และมันจะต้องเกิดข้อผิดพลาดขึ้น นะฮะร้ายแรงจริงๆ ถึงจะมีการตัดสินใจแบบนั้น เนื่องจากข้อมูลและสถิติต่างๆ เกี่ยวกับผลงานทำให้บอร์ดบริหารของเชลซีมีความหวังในการเติบโตที่ดีขึ้นในอนาคตนะครับ ขณะที่อักเซลดีซาซี่ครับก็พูดถึงชัยชนะที่มีเหนือต่อสเปอร์นะครับ เขาบอกว่าโค้ชบอกตอนช่วงพักครึ่งว่าให้เราเนี่ยใจเย็นๆ มีความนิ่งไว้และเก็บบอลไว้ให้ดีก่อนจะหาโอกาสทำประตูเพื่อฆ่าพวกเขาออกจากเกม ขณะเดียวกันฮะการเอ็นโปเชติโนและเตียโกซิวาโต้เถียงกันอย่างดุเดือด ตอนที่เชลซีทำประตูขึ้นนำลูกที่สามนั่นบ่งบอกอะไรบางอย่างครับ เนื่องจากโค้ชชาวอาร์เจนตินต้องการให้ลูกทีมของเขาเล่นแบบรัดกุมและควบคุมเกมให้ดี ไม่ใช่ความโกลาหลแบบที่เป็น ซึ่งทีมอายุน้อยทีมนี้จะเรียนรู้จากชัยชนะที่บ้าคลั่งในเกมที่ผ่านมานะครับ ขณะเดียวกันฮะออปต้าสถิติเนี่ยก็รายงานว่าเกมที่สเปอร์เปิดบ้านแพ้เชลซี ทำสถิติการเล่นบอลจริงๆในเกมแค่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเวลารวมทั้งเกม ถือเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดใน Premier League ตลอดช่วง สอง ซีซั่นที่ผ่านมานะครับ ขณะที่เอนโซ เฟอร์นันเดสครับออกมาโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ครับ บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ส่งข้อความเข้ามานะครับ ตอนนี้ผมโอเคแล้วและจะฟื้นฟูร่างกายให้กลับมาพร้อมที่สุดสำหรับเกมสุดสัปดาห์นี้นะครับ ต้องพร้อมนะฮะเพราะสุดสัปดาห์นี้เนี่ย เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับ ขณะเดียวกันมีการรายงานยืนยันว่าแอนโทนีเทเลอร์ครับ พี่โลนของเราฮะจะทำหน้าที่ตัดสินเกม Premier League ระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในขณะที่ห้อง วี อาร์ ครับ อาจจะเป็นจาเรตยินเลตนะครับ นอกจากนี้ข่าวจากฟุตบอลลอนดอนบอกว่าในงานมอบรางวัลบัลลงดอร์ที่ผ่านมาดิเยดร็อกบาครับท้าให้เออร์ลิงฮาแลนด์ฉลองการทำประตูครั้งถัดไปด้วยการฉลองท่าดีใจของเขาหรือของแกรี่ลินิเกอร์ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยฮาแลนด์เลือกดีใจท่าดร็อกบาหลังทำประตูในเกมที่พบกับยังบอยนะฮะซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนบรรยายเกมนี้อยู่นะครับแล้วก็ได้เห็นเขาทำนะฮะแต่ว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะฮะขณะเดียวกันโจโคครับออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงโคพาเมอร์ครับโจโคบอกว่ามีผู้เล่นคนหนึ่งที่โดดเด่นสำหรับผมในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานั่นก็คือโคพาเมอร์ครับเขาเป็นผู้เล่นอายุน้อยและมีความคิดสร้างสรรค์เขาทำให้ผมนึกถึงเจมส์แมดิสันมากๆเขาอาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ในแดนหน้ามากกว่าเจมส์แมดิสันเขาดูมีความเป็นกองหน้ามากกว่าในขณะที่เจมส์แมดิสันเป็นกองกลางมากกว่าครับเขาเป็นคนที่เราสามารถใช้เป็นแกนหลักในการสร้างทีมได้ในอีกห้าปีข้างหน้าและเขาจะเป็นส่วนสำคัญของทีม ขณะที่นิซ่าคินเซล่ารายงานบอกว่าตอนนี้โคพาเมอร์ลงเล่นใน Premier League ให้กับเชลซีไปห้าร้อยสิบห้านาทีมากกว่าที่เขาเคยเล่นให้กับแมนซิตี้ตลอดช่วงเวลาที่เคยอยู่กับทีมครับตอนนั้นเนี่ยโคพาเมอร์ลงเล่นไปสี่ร้อยแปดสิบเก้านาทีแต่ว่าตอนนี้เล่นกับเชลซีเนี่ยได้ลงเล่นบ่อยมากๆนะฮะ ขณะเดียวกันครับก็มีรายงานบอกว่านักข่าวสายนาโปลีรายงานว่าเชลซีเนี่ยได้เริ่มติดต่อกับนาโปลีแล้วนะครับเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงตัววิกเตอร์โอซิมเฮนโดยโปเชตติโน่เนี่ยพยายามหากองหน้าคนใหม่โดยเร็วที่สุดในเดือนมกราคมนี้นะครับ แล้วก็มีข่าวบอกว่าเชลซีและลิเวอร์พูลให้ความสนใจอาซันเน่ดิยาวครับปีกสายเซเนกัลนะฮะเชื้อสายเซเนกัลวัยสิบแปดปีของเรอัลเบติส ขณะที่เกาโชเมอร์คาโต้ครับสื่อดังในอิตาลีบอกว่าเชลซีและแมนยูไนเต็ดจะต้องทุ่มเงินระดับสี่สิบสามล้านปอนด์หากต้องการเซ็นสัญญากับเดนเซลดุมฟรีแบ็คขวาวัยยี่สิบเจ็ดปีของอินเตอร์มิลานนะครับเชลซีจะเซ็นดุมฟรีมาทำไมฮะแบ็คขวานี่แกทับกันตายอยู่แล้วนะครับ ขณะที่สปอร์ตวินเนสครับบอกว่ามีโอกาสเล็กน้อยที่เตียโกซิวาจะย้ายไปฟลูมิเนนเซ่ตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลยครับโดยมีการเจรจากันมาสักพักแล้วว่าเมื่อหมดสัญญากับเชลซีเนี่ยเขาอาจจะย้ายไปร่วมทีมในซัมเมอร์หน้าและเล่นที่นั่นจนแขวนสตั๊ดนะครับ ขณะเดียวกันไซมอนฟิลิปนักข่าวสายเชลซีก็บอกว่าอีวานโทนี่คือกองหน้าระดับท็อปและเขาสมควรได้รับโอกาสลงเล่นในทีมใหญ่เขาจะเข้ากับเชลซีได้เป็นอย่างดีอย่างแน่นอนนะครับ ก็ไม่รู้สุดท้ายแล้วจะจบลงที่ไหนนะฮะแต่ค่าตัวตอนนี้อีวานโทนี่เนี่ยแตะไปถึงระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์แล้วนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับก็เพื่อนๆฟังกันแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะยังเรียกว่ามีความสุขกับชัยชนะก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ